มาดูขั้นตอนการเปลี่ยนโซ่สเตอร์ที่ร้าน Fast Rider นะครับ อันดับแรกก็จะเอาโซ่ออกก่อนนะครับ วิธีตัดโซ่ถ้าโซ่ที่มีกิ๊บก็แกะกิ๊บออก แต่ถ้าเป็นโซ่ที่ย้ำหมุดก็ให้ใช้หินเจียตัดนะครับ แต่ว่าคันนี้เนื่องจากว่าลูกค้าไม่ไม่เปลี่ยนสเตอร์ หลังใช่ไหมก็เป็นไปได้ก็คือสเตอร์หลังอ่ะ มันจะ วิ่งหนึ่งรอบแล้วสเตอร์หน้ามันวิ่งสามรอบมันก็เลยทำให้สเตอร์หลังอ่ะ สึกช้ากว่าสเตอร์หน้า หรือไม่งั้นก็ให้สังเกตตรงไมล์รถนะครับ ว่าจะต้อง ใช้งานมาไม่เกินสาม สามหมื่นโลสเตอร์หลังมันยังใช้ได้อยู่ เพราะว่าสเตอร์หลัง มันสามารถใช้งานได้นานสุดก็คือ ห้าถึงหกหมื่นโลนะครับเนี่ยวิธีเช็คอีกวิธีก็คือเอาเอาโซ่ใหม่นะมาสวมดูแล้วก็จับโยกโยกดู ถ้ามันโยกไม่มากเนี่ยก็แสดงว่าสเตอร์หลังมันไม่ได้สึก คราวนี้ขั้นตอนต่อมาก็คือก่อนที่จะใส่โซ่นะครับ สังเกตดูว่ามัน อันนี้สังเกตไหมครับว่าจะเห็นฝุ่น ทั้งหินทั้งดินทั้งทราย วิธีที่ดีก็คือต้องต้องล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ ถึงค่อยใส่โซ่ใหม่เข้าไป ไปดูตรง เรียกว่าอะไรนะเบ้าสเตอร์ ตรงนี้ก็ต้อง ล้างให้สะอาดนะครับ เพราะว่าเราใส่โซ่ไปแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้โซ่ใหม่นะมาสัมผัสกับฝุ่นกับ ดินกับทรายตาม ตามรางโซ่เก่าเนี่ยมันก็จะทำให้ โซ่ใหม่เนี่ย สึกหรอเร็วนะครับ ทำให้อายุการใช้งานสั้นลง นะเดี๋ยว ส่วนใหญ่ทางร้านจะล้างให้เกือบทุกคันนะนอกจากคันไหนที่สะอาดจริงๆอาจจะไม่ได้ล้าง มาล้างล้างโซ่ก่อนนะ อันนี้ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนสเตอร์ หลัง อ๋อสเตอร์หน้าก็ไม่เปลี่ยนเพราะอ๋อเพราะว่าโซ่มันตายเฉยๆลูกค้าใช้ยังไม่ถึงหมื่นกิโล
ตลาด หลบไม่ดิเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันดีดไป
หลังจากล้างเสร็จแล้วก็เป่าลม แล้วนะครับ ก็เช็ดทำความสะอาด ถ้าสะอาดขนาดนี้ก็สามารถเอาโซ่มาใส่ มาดูเพลาใส่สเตอร์หน้านะครับ ทางร้านจะทาจระบีทนความร้อนไว้หน่อยหนึ่งนะครับ เพื่ออะไรก็อย่างน้อยๆจระบีนะครับ มันทำหน้าที่เป็นฟิล์มนะครับ ป้องกันไม่ให้โลหะ เอ่อไม่ให้เหล็กนะครับหมายถึงว่าสเตอร์กับเพลาสเตอร์หน้าเนี่ยสัมผัสกันโดยตรง จระบีมันจะทำหน้าที่เป็นฟิล์มนะครับออยู่ขั้นกลาง นะครับไม่ให้โลหะกับโลหะเบียดกันมันจะทำให้เป็นเป็นรอยนะครับทำให้อายุการใช้งานนะสั้นแล้วก็ ถ้าใช้ไปนานๆถ้าเราไม่ได้ใส่จระบีนะมันมักจะมีเสียงดังนะเวลาเราเข็นเดินหน้าถอยหลังเสียงดังกึดกึดกึดส่วนเครื่องมือย้ำโซ่นะครับเราก็จะใช้ของยี่ห้อ อาร์ เค นะครับซึ่งก็ได้มาตรฐานดีนะครับ ใช้งานง่าย ล็อก เราเปิดร้านมาได้เท่าไหร่ แปดปีเนาะมันก็ไม่เคยพลาดนะครับเรื่องล็อกโซ่ เรื่องย้ำหมุดล็อกโซ่ เพื่อความมั่นใจนะครับในการย้ำหมุดเราก็จะเอาเวอร์เนียมาวัด ซ้ำอีกรอบหนึ่งว่ามัน หมุดมันขยายขึ้นไหมเพราะว่ากลัว ลูกค้าใช้ใช้ไปแล้วมันหลุดนะครับ เดี๋ยวซูมไปให้ดู ก็คือ หมุดมันจะต้องใหญ่ขึ้นนะครับประมาณ ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร
สำหรับโซ่นะครับทางร้านก็จะมีขายทั้งหมดอยู่สี่ยี่ห้อนะครับก็จะมี อาร์ เค อี เค ดี ไอ ดี แล้วก็พระอาทิตย์หรือจอมไทยนะครับส่วนสเตอร์ก็มีหลายยี่ห้อเหมือนกันก็จะมี พระอาทิตย์แล้วก็ไลโน่แล้วก็สเตอร์ศูนย์ก็มีเกือบทุกยี่ห้อนะครับ คาวาซากิฮอนด้าแล้วก็ยามาฮ่าทางร้านนะครับก็จะขายโซ่สเตอร์ตั้งแต่รถเล็กไปจนถึงรถใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีไปจนถึงพันซีซียกตัวอย่างนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีก็จะมี อาร์ สิบห้า ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบเนอะแล้วก็ เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็น ซี บี อาร์ สามร้อย Ninja สามร้อย Ninja สี่ร้อย แซด สี่ร้อยนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นห้าสองห้าก็จะเป็น ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ไปจนถึง แซด แปดร้อย แซด เก้าร้อย แล้วก็ส่วน พันซีซี ก็มีเป็นบางรุ่นนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้รถบิ๊กไบค์อยู่ตามต่างจังหวัดไกลๆที่ไม่มีร้านซ่อมบิ๊กไบค์นะครับเดี๋ยวผมจะ แนะนำวิธีการใส่โซ่สเตอร์บิ๊กไบค์แล้วก็พร้อมกับย้ำหมุด หรือใส่กริปนะครับอาจจะ ทำให้ดูในวิดีโอถัดไปเพราะวิดีโอนี้จะยาวเกินทางร้านก็ยังมีอะไรที่สำคัญอีกหลายรายการนะครับที่มีจำหน่ายอยู่อย่างเช่น ยาง กันสะบัดกาดหม้อน้ำผ้าเบรก หลายๆรายการนะครับทางร้านก็ใส่ให้ฟรีอย่างเช่นยางนะครับบางยี่ห้อก็ทวงให้ฟรีด้วยแล้วก็โซ่สเตอร์ก็ถ้าราคาเกิน สามพัน ขึ้นไปก็จะใส่ให้ฟรีลูกค้าที่ไกลสุดนะครับก็คือ ปราจีนบุรีครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลก็ยังมาถึงถ้ามาไกลๆแบบนั้นเราก็มีส่วนลดราคา ส่วนลดให้ลูกค้าเหมือนกันนะครับขอบพระคุณมากครับที่รับชมจนจบ